I feel better today. I feel good today. Not better, but good. Hi guys. อย่ามาฟ้อนเทลมาดฟ้า ขอบคุณที่ส่งของขวัญให้ Stop sending me the gifts. I just want to live, okay? But it's copyright things อะ so I have to shut, so my life shut down, so but thank you anyway. หนูปิดรับของขวัญได้นะ เฮ้ย น่าสนใจนะ เดี๋ยวฉันขอไปศึกษาก่อน Thank you for the view. คิดถึงจังเลยค่ะ หวังว่าออมจะรู้สึกดีขึ้นนะคะ รู้สึกดีขึ้นแล้วค่ะ
ขอบคุณกำลังใจนะ ให้มาตลอดเลยค่ะ
Never give up, keep fighting. Thank you so much. I just finished my work today and I just wanted to um talk to you guys. So so let's talk. What are you doing? Um I'm doing good. ไหนดูซิมีใครมาดูบ้างนะขอบคุณนะคะ Playing the game housework. สวัสดีค่ะน้องออม Just be yourself, Chinese omelets will trust you, love you, and support you. Okay, I will be myself. Wait, do do we want to talk about this? <laughs> วันนี้ไปทำงานมาค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะน้องคนสวัสดีค่ะ Yes, it's night time. It's like หนึ่งทุ่มสองทุ่ม right now. Thank you to be yourself. We love you and support you. Thank you. I always be myself. I always being myself.
I always be myself. ออมออมก็ไม่เข้าใจว่า <laughs> ออมก็ไม่เข้าใจว่ามีดราม่าอะไรเกิดขึ้นในทวิตเตอร์ <laughs> เดี๋ยวเล่าให้ฟังเรื่องมีอยู่ว่า ฉันไปตีแบดกับพี่ปอป้อกับพี่บีบี แล้วก็มีดราม่าเกิดขึ้น <coughs> อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแม่
อือฮึ
เออ
ดราม่าว่า
ก็จะ ดราม่าดราม่าว่าอะไรนะ ฉันเป็นแฟนพี่ปอป้อ <laughs> มันไม่ใช่ จะบอกมันไม่ใช่ พี่ปอ ป้อเป็นพี่ฉันนะ ทุกคนต้องใจเย็นๆ อยู่นะใจเย็นๆ ไม่ได้บอกไม่เป็นแต่บอกว่าเดี๋ยวก่อน แล้วคือเรื่องสร้อยอ่ะ เรามีการคุยกันแล้วว่าแบบ เฮ้ย เธอมีเหมือนเราเหรอ อย่างเงี้ย อันนี้คือ feel feel แถลงปะอืม
แฟนคลับ ให้
แล้วก็ เหมือนพี่ป้อเขามีนานแล้วด้วยนะ แล้วคือออมก็เห็นพี่ป้อใส่ เราก็เป็นคนทักพี่ป้อเองด้วย นั่นแหละ ไม่ต้อง worry ทุกคนใจเย็นๆอืม Okay, I will talk it in English too, so you can understand. Me and Pipopo are sister, like uh, um, like we are friends, okay? นี่นะ ถูกปะ
ถูก
อืม
คนเรามีมีสิทธิ์เป็นเพื่อนกันได้หมด โดยเฉพาะอาชีพออมอ่ะคือ เป็นเพื่อนกันหมดเลยอะค่ะ
อืมเราสามารถมีเพื่อน
จริง
<laughs> คนอื่นนะเราสามารถมีเพื่อนต่างเพศหรือต่างอะไรก็แล้วแต่ได้นะทุกคน
ใช่
ใช่
แล้วเราก็เจอกันในการทำงานอยู่แล้ว
อืม
วงการเดียวกันหมดเลยอะค่ะอืม
ใช่
ตอนนี้ออมทำงานทุกวันไม่มีวันหยุด ทุกวัน
ไม่มีวันหยุดเลย
<laughs> เออ
คือโชคดีมากที่แบบได้พักบ้าง อะไรอย่างเงี้ย
ตอนไม่สบาย
ตอนไม่สบายมุ้ยตอนไม่สบายนี่เข้าไปใหญ่เลยนะคะ ไม่ได้หยุดเลยสักวัน
<laughs>
พอหายไม่สบายอ่ะได้หยุด
เออ ได้หยุดเหรอนี่ก็ <laughs> นี่ก็เพิ่งเลิกงานนะคะ ตื่นตีห้าตื่นตีสี่ครึ่งนะคะเมื่อคืน ทำงานก่อนนอะ
ใช่ค่ะ เปล่าเปล่าทุกคนได้ยินเอาไหมอะ
ทุกคนได้ยินแม่ไหม
Ignore bad comments. Okay, I will. Did you get dinner? Not yet. I just finished my work today. And um call me Pao Pao. No, I am Pao Pao. Sorry, what? เดี๋ยวนะยอมจำนน Sorry, but can you clarify the relationship with พี่ปอปอ We are friends. Okay, we are friends. You gotta chill. Come to Indonesia, um, let's eat good food here. Looking forward to. Oh, congrats in advance in your graduation. What are you guys doing now? I'm I'm going to Sangmin's birthday party. It's um กำลังไปวันเกิดบอกอะไรปะ
นักแสดงที่เล่นเป็นลูกแม่
ไป ใช่ไปงานวันเกิดนักแสดงที่เล่นเป็นลูกแม่วันเกิดพี่ซังมิน Miss your voice so much. Yes, I miss my voice too. Is your health okay, Orm? My health okay now. โอ้โห คนส่งกุหลาบมาไม่หยุดเลย
ขอบคุณนะคะ
ไม่ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ดีใจที่เจอใช่ไหมล่ะ
No matter what situation is, Orm will always support you. Thank you. Please stop spreading hate. It's not good for people. You know that, right? It's not good for this world. So stop it. It's not good at all.
ขอกำลังใจร้องเพลง
เดี๋ยวจะต้องร้องเพลงแล้วยังไงก็ขอกำลังใจด้วยนะคะ
เสือจะไพเราะ
ใช่ค่ะ
concentrate เสียงออมดีกว่า
อย่า concentrate อะไรเลยคือคือชีวิตปล่อยเบอร์เบอร์บ้างก็ได้ คือไม่ต้องมา con คือ
ไม่ได้แม่จะต้องดู แม่จะต้องเสียงออม
คือฟังนะไม่ต้องมา concentrate เสียงอะไรออมเยอะ
ดูท่าเต้นออม
คือไม่ต้องมา concentrate เสียงอะไรออมเยอะคือใจเย็นๆคืออยู่ในใจเย็นๆไม่ได้บอกไม่เป็นแต่บอกว่าเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง
ดู อยากเห็นแล้ว
concentrate เยอะเดี๋ยวมาลองพี่
อยากเห็นแขกรับเชิญ อยากเห็นแขกรับเชิญ
<coughs> พูดไม่ได้นะคะ พูดไม่ได้นะคะว่ามีแขกรับเชิญอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยจริงเหรอ ห้ามเหรอ
ห้ามอย่า spoil ค่ะ
ดูเสียงตุ๊ดตุ๊ดได้ปะ
อะไรนะ
ดูเสียง
รู้สึก <laughs>